คุณผู้ชมอีกเรื่องที่ต้องมาเตือนภัยกันนะคะ ก็คือเป็นภัยจากธรรมชาติเนี่ยแหละนะคะเกิดจากฝีมือมนุษย์ กรณีน้ำตกแห่งหนึ่งบนดอยสุเทพค่ะ หลังจากมีอาจารย์หมอและนักอนุรักษ์ออกมาเตือนนะคะว่าน้ำตกบริเวณนั้นเนี่ยมีการปนเปื้อนจากเชื้ออีโคไลซึ่งเกิดจากอุจจาระค่ะ ปรากฏว่าไปตรวจสอบมองขึ้นไปเหนือน้ำตกมีชุมชนโดยรอบอยู่ ซึ่งปรากฏว่าไม่ได้มีการบริหารจัดการน้ำที่เป็นระบบทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเร่งตรวจสอบนะคะ ขณะเดียวกันค่ะ ThaiPBS ลงพื้นที่ไปตรวจสอบกรณีหนึ่งนะคะ บริเวณน้ำตกแถวแถวบ้านแม่กำปองค่ะ ก็พบว่าทุกครอบครัวเนี่ยจะต้องมีการบริหารจัดการน้ำจัดทำบ่อดักตะกอนและไขมันรวมถึงถังบำบัดน้ำเสียของตนเองค่ะ บ่อดักตะกอนและไขมันและห้องน้ำที่ติดตั้งระบบถังบำบัดน้ำเสียเป็นอุปกรณ์สำคัญของชาวบ้านที่บ้านแม่กำปองจังหวัดเชียงใหม่จะต้องทำขึ้นตามข้อตกลงของหมู่บ้านค่ะ เพื่อป้องกันการปนเปื้อนของเชื้อโรคลงสู่ลำน้ำที่ไหลผ่านชุมชน เป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมให้ดี เพราะว่าบ้านแม่กำปองที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ ตรงนี้เป็นจุดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวใครจะไปใครจะมาแวะเวียนมาเยอะค่ะ
มันอยู่ที่แผนชุมชนนะครับ ก่อนที่จะทำเรื่องของบ้านพักเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับรองรับนักท่องเที่ยวก็จะมีแผนชุมชนว่า ต้องช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ โดยเฉพาะห้องน้ำนะครับห้องน้ำห้องครัว น้ำใช้ ในครัวเรือนนะครับ
ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณหมอรังสฤษฎ์ กาญจนวณิชอาจารย์แพทย์โรคโรคหัวใจและนักอนุรักษ์เจ้าของรางวัลลูกโลกสีเขียวออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก เตือนนะคะ บอกว่าน้ำตกรับเสด็จบนดอยสุเทพมีการปนเปื้อนของเชื้ออีโคไลซึ่งเป็นเชื้อแบคทีเรียที่มาจากอุจจาระทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องไปตรวจสอบและหาทางแก้ไขหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เร่งลงพื้นที่ไปตรวจวัดคุณภาพน้ำดูเรื่องของสีกลิ่นแล้วก็อุณหภูมิรวมไปถึงความเป็นกรดด่างและออกซิเจนในน้ำแบคทีเรียในกลุ่มโคลิฟอร์มและกลุ่มฟีคอนโคลิฟอร์มแอมโมเนียในหน่วยไนโตรเจนและค่าความสกปรกบริเวณน้ำตกรับเสด็จซึ่งเป็นจุดที่ถูกพบว่าตรงนี้แหละมีอีโคไลจำนวนมากและแหล่งต้นน้ำเหนือหมู่บ้านนอกจากนั้นค่ะยังตรวจบริเวณห้วยผาลาดซึ่งอยู่ปลายน้ำเพื่อนำผลการตรวจมาเปรียบเทียบกันต้นน้ำกับเหนือน้ำเนี่ยลักษณะน้ำเป็นอย่างไรตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำไปจนถึงปลายน้ำเลยนะคะโดยศูนย์อนามัยที่หนึ่งกรมอนามัยเก็บตัวอย่างน้ำไปตรวจในแลบแล้วก็จะทราบผลในอีกห้าวันนี้ค่ะ
ซึ่งตามประกาศเกณฑ์ของกรมอนามัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย มาตรฐานคุณภาพน้ำบริโภคน้ำดื่ม ซึ่งจะมีอีโคไลเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแหล่งน้ำที่เราพบที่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 เป็นประเด็นกรณี ทางสื่อสื่อโซเชียลเนี่ยมันเป็นแหล่งน้ำดิบ เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติ ซึ่งจริงแล้วต้องต้องเรียกว่าแบคทีเรียเนี่ยมันสามารถเจอได้อยู่แล้วนะครับ มันไม่เหมาะที่จะนำไปนำไปบริโภคโดยตรงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการที่จะบริโภคจะต้องผ่านกระบวนการปรับปรุงก่อน
สำหรับ อีโคไล นะคะคือแบคทีเรียที่พบได้ในลำไส้ของคนและสัตว์ค่ะบางสายพันธุ์อาจจะไม่เป็นอันตรายแต่บางสายพันธุ์เวลาเข้าสู่ร่างกายผ่านการรับประทานอาหารหรือน้ำที่ปนเปื้อนเชื้อโรคเนี่ยอาจจะทำให้ปวดท้องท้องเสียท้องอืดคลื่นไส้หรือบางรายมีอาการอาเจียนเบื่ออาหารอาจจะอ่อนเพลียหรือว่ามีไข้ได้นะคะโดยจะแสดงอาการหลังรับเชื้อไปภายใน หนึ่งถึงสิบ วันผู้รับเชื้อเนี่ยควรจะรีบเข้ารับการรักษาเพราะหากปล่อยไว้จะเกิดภาวะเม็ดเลือดแดงแตกและไตวายซึ่งอาจทำให้เสียชีวิตได้นะคะ
ครับ
สำหรับข้อมูลที่มีการนำมาแชร์กันเนี่ยจริงๆแล้วมันมาจากเรื่องของงานวิจัยซึ่งเรื่องนี้อธิบดีกรมควบคุมมลพิษก็บอกเหมือนกันนะครับว่าคือถ้าไปดูข้อมูลจากงานวิจัยเนี่ยปรากฏว่าเป็นข้อมูลผลตรวจเฉพาะแบคทีเรียในกลุ่มฟีคอโคลิฟอร์มนะครับไม่ได้มีการตรวจเรื่องของอีโคไลโดยตรงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการที่นำข้อมูลตรงนี้มานะครับอาจจะทำให้ประชาชนเนี่ยท่านบอกว่าอาจจะเกิดความเข้าใจที่
อืม ครับ ครับ
คลาดเคลื่อนได้เพราะว่าเวลาที่มีการตรวจเรื่องของคุณภาพน้ำเนี่ยเขาจะมีการตรวจเรื่องอีโคไลโดยตรงนะครับเพื่อไปตรวจดูว่ามีการปนเปื้อนที่เกินค่ามาตรฐานหรือว่าจะส่งผลต่อสุขภาพของประชาชนหรือว่า
ค่ะ
ครับ
คนอยู่แถวนั้นด้วยหรือไม่นะครับ
ครับ ทำไมจุดนี้ถึงกลายเป็นที่สนใจและทำไมคุณผู้ชมที่ไม่ได้อยู่เชียงใหม่ต้องสนใจฟังข่าวนี้ เพราะถ้าหากคุณผู้ชมมีโอกาสเคยไปเที่ยวที่ดอยสุเทพนะครับ จุดนี้จะเป็นน้ำตกที่หลายคนอาจจะสังเกตโค้งสุดท้ายก่อนที่จะถึงดอยสุเทพ
อืม
อ๋อ
อยู่เกือบด้านบนสุดเลยนะครับ ก่อนที่จะถึงโค้งหักศอก แล้วพอผ่านน้ำตกจุดนี้ซึ่งอยู่ซ้ายมือผ่านโค้งหักศอกขึ้นไป คุณผู้ชมจะสังเกตว่าฝั่งซ้ายจะเป็นหมู่บ้าน
อืม
อืม
เป็นชุมชน เป็นที่จอดรถ มีร้านรวงอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ ในขณะเดียวกันทำไมต้องไปตรวจที่แม่กำปอง เพราะลักษณะของการที่มีการตั้งชุมชนหรือว่าพื้นที่ที่มีการอาศัยอยู่ของคน แน่นอนว่าสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของสุขอนามัยก็มี
ค่ะ
ครับ
การต้องสร้างห้องน้ำด้วย
ใช่
ใช่
มันอาจจะทำให้เกิดเชื้อโรคต่างๆนั้นปนเปื้อนตามมาได้เช่นเดียวกัน ทีนี้ถ้าไปดูพื้นที่อื่นๆในจังหวัดเชียงใหม่รวมไปถึงจังหวัดอื่นๆนะครับ ก็จะเห็นว่ามีดอยมีม่อนต่างๆที่กำลังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ผุดขึ้นมาเป็นจำนวนมาก ถ้าหากว่าเทียบกับกรณีของการสร้างบ้านสร้างอาคาร อันนั้นมีมาตรฐานมีกฎหมายที่ระบุเอาไว้ชัดเจนนะครับ การสร้างบ่อเกรอะการสร้างบ่อซึมจะต้องทำอย่างไร หรือว่าจะต้องมีการใช้อุปกรณ์ส่วนไหนในการป้องกันการปนเปื้อนออกมาสู่ผิวดิน แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ คุณผู้ชมจะสังเกตว่าบางครั้งจะเป็นการสร้างห้องน้ำแบบชั่วคราว
อืม
สร้าง
อืม
อ๋อ
ห้องน้ำแบบชั่วคราวขุดดินลงไปแล้วใช้วงบ่อซีเมนต์เนี่ย
อืม
ค่ะ
วางลงไป บางครั้งมันอาจจะรั่วซึมออกมาได้
ครับ
สิ่งปฏิกูลต่างๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นปัสสาวะหรือว่าอุจจาระ ดังนั้นนี่เป็นจุดเริ่มต้นที่จะจะนำไปสู่เรื่องของการตรวจสอบของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่อื่นๆนะครับ
อืม
สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่กำลังมีคนเข้าไปท่องเที่ยวเยอะๆ
ค่ะ
มีการบริหารจัดการเรื่องของสุขอนามัยอย่างไร รวมไปถึงป้องกันการปนเปื้อนของสารหรือว่ารวมไปถึงเชื้อต่างๆเหล่านี้กันอย่างไรด้วย ไม่ใช่แค่ที่จังหวัดเชียงใหม่แต่ว่าทั่วประเทศเลยเหมือนกันนะครับ
ครับ
ค่ะ